เฮ้อ อะโวคาโดน่ากินมากเลยนะครับโอ้โหดูสีสันมันสิครับ น่ากินมากเลยอะ ว้าว อะโวคาโดราดน้ำผึ้งครับ ดูสิ ราดน้ำผึ้งหอมๆลงไปโอ้โห ว้าว น่ากินมากเลยนะครับผมโอ้โห สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูต้นอะโวคาโดนะครับที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะมี2ต้นเนาะ นี่ครับนี่คือต้นหนึ่งนะครับนี่ต้นหนึ่งไอ้ต้นเนี้ย ไม่รู้พันธุ์อะไรเหมือนกันนะมันไม่ออกลูกนะครับ ต้นใหญ่เหมือนกันนะแต่ไม่มีลูกนะครับ ส่วนต้นข้างในนะครับอีกพันหนึ่งนะใบไม่เหมือนกันนะ ใบคนละอย่าง ต้นเนี้ยโอ้โห ดกมากครับเนี่ยครับเนี่ยครับลำต้นก็ประมาณนี้ครับลำต้นประมาณนี้นะ นี่คือต้นก็ใหญ่พอสมควรนะครับ สูงเนาะ นู่นนะครับนู่นดูลูกมันเนี่ย ลูกดกมากเลยครับ นู่นเก็บไปเยอะนะน่ะนั่นยังเหลือเยอะอยู่นะเหลืออยู่ แต่ก็เก็บไปเยอะมากแล้ว นี่ครับลูกใหญ่มากเลย นี่นะ นี่ใบก็มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยใบเนี่ย แต่อีกต้นหนึ่งก็ใบคนละอย่างนะไอ้ที่ไม่มีลูกนะไอ้นี่ลูกเนาะ นี่คือเก็บไปเยอะแล้วนะแต่ก็ยังมีค้างอยู่เยอะอยู่ แล้วลูกใหญ่มากนะ นี่ครับนี่คือ ที่เก็บมาแล้วนะครับจริงๆมันเยอะกว่านี้อันนี้แบ่งปันไปให้เพื่อนบ้านบ้างครับนะ แบ่งปันไปให้เพื่อนบ้านบ้าง นี่ก็คือ เริ่มนิ่มๆนะครับเริ่มสุกละ เริ่มสุกละเก็บมาไว้นานแล้วนะ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา โชว์นะครับมาโชว์กินอะโวคาโดให้ดูนะครับเป็นอะโวคาโดที่ปลูกเองหน้าบ้านนะครับเนี่ยครับ ดูครับลูกใหญ่มากเลยดูดิ ว้าว โอ้โหนี่คือสุกเต็มที่แล้วครับเนี่ยครับสุกงอมเลยเนี่ย นี่คือสุกเต็มที่แล้วครับ ดูสิ ตักนี้เลย ใส่จาน ช้อนตักใส่จานนะ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าจะให้อร่อยมากๆมันก็ต้องมี ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยนะใส่นมข้นหวานนิดหน่อยครับ นี่บีบนมข้นหวานลงหน่อยหนึ่ง มันจะได้มีรสชาติ เราต้องใส่นิดเดียวพอ
น้ำผึ้งใส่หน่อย
นี่ใส่น้ำผึ้งนิดเดียวพอ ไม่ต้องหวานมาก
ตักมาขึ้นน่ะ
ไม่ต้องหวานมากชิมเลย
ขึ้น
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม โอ้มันตักไม่ได้
ด้วย ล้ำร้อย
<laughs>